สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาดูกันในส่วนของEP ที่ 4 เนาะของบทประยุกต์ครับ ซึ่งก็หลังจากที่เราดูกันมา 3 EP เนาะอันนี้ก็เป็น EP ที่ 4 ซึ่งจะคล้ายๆกับ EP ที่ 3 เนาะเพียงแต่จะเพิ่มเติมในส่วนของความซับซ้อนเข้าไปนั่นเองเนาะโอเค ก่อนที่เราจะไปเริ่มดูตัวอย่างข้อสอบกันนะครับเนาะก็ถ้าเกิดน้องๆคนไหนนะครับที่ผ่านมาดูเนาะก็ฝากเนาะรบกวนช่วยกดติดตามกดแชร์นะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูในการทำคลิปถัดๆไปด้วยนั่นเองโอเคครับก็หลังจากที่เราดูใน EP ที่ 3 ไปเนาะใครยังไม่ได้ดู EP ที่ 3 ก็ ย้อนกลับไปดู EP 1 2 3 ก่อนเนาะในส่วนของหัวข้อบทประยุกต์ EP ที่ 3 เนี่ยเราดูเรื่องของตัวกำไรขาดทุนไปแล้วครับเนาะเพียงแต่ตัว EP ที่ 3 เนี่ยเป็นกำไรขาดทุนแบบ 1 ขั้นตอนนั่นเอง เป็นแค่กำไรขาดทุนแบบ 1 ขั้นครับแต่ เวลาจริงๆเนี่ยเราไปทำโจทย์ที่ยากขึ้นครับเนาะสำหรับน้องๆที่อาจจะเตรียมตัวสอบ อาจจะเป็นสอบแข่งขันเนาะหรือว่าสอบเข้าม.1 ก็ตามครับ ตัว ข้อสอบที่เราเจอเนี่ยอาจจะเป็นตัวแนวข้อสอบแบบซื้อขายแบบ 2 ขั้นตอนนั่นเองหมายความว่ามีการซื้อขายแบบ 2 ครั้งครับเนาะไม่ได้ครั้งเดียวแล้วจบแต่ 2 ขั้นตอนเนี่ยก็ไม่ได้ต่างอะไรกับ 1 ขั้นตอนนะครับแค่เราเนี่ยจะต้องพยายามทำความเข้าใจครับว่าเอ๊ะขั้นตอนแรกเป็นจากไหนไปไหนขั้นตอนที่ 2 จากไหนไปไหนเนาะด้วยการเขียนเป็นภาพกล่องขึ้นมาก็ได้ครับแล้วเราอาจจะเห็นภาพมากขึ้นนั่นเองเนาะเดี๋ยวลองยกตัวอย่างกันดูครับ สมมุติครับโจทย์บอกว่าเราขายตู้เย็นครับเนาะสมมุติว่าเราขายตู้เย็น ในราคาครับเราขายตู้เย็น ราคาครับ 7,500 บาทเนาะสมมุติเราขายตู้เย็นเนี่ยในราคา 7,500 บาทครับซึ่งเราขาดทุนครับ เราขาดทุนอยู่ที่5% เนาะเราขาดทุนอยู่ที่ 25% ครับสมมุติเราขาดทุนอยู่ที่ 25% เราขาดทุนอยู่ที่ 25% เขาบอกว่าถ้าเกิดครับเราอยากขายใหม่เนาะเราอยากขายใหม่ ถ้าเกิดเราอยากขายครับถ้าอยากขายให้ได้กำไร ให้ได้กำไรครับ 12% ครับเนาะ 12% ต้องขายราคาเท่าไหร่ ลองดูก่อนเนาะข้อนี้เนี่ยมี2ขั้นตอนด้วยกันครับข้อนี้ก็จะมี2ขั้นตอนด้วยกันอันดับแรกเนี่ยโจทย์ให้ราคาขายมาแต่ลองอ่านดีๆนะครับตัวนี้เป็นราคาขายแต่เป็นราคาขายที่ขาดทุนนะครับนี่คือรวมราคาขาดทุนไปแล้ว เนาะนี่คือราคาที่ขาดทุนไปแล้ว แล้วเราเนี่ยอยากขายใหม่ครับสมมติเราอยากรู้ว่าเอ๊ะเราขาดทุนเยอะเกินครับเราอยากขายใหม่ให้ได้กำไร 12% เนาะเราอยากขายใหม่ให้ได้กำไร12% ครับเนาะเราจะต้องขายเท่าไหร่นั่นเองเนาะเราจะต้องขายเท่าไหร่นั่นเอง โอเคครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ลองนึกภาพตามเนาะเรามาดูที่คำถามก่อนครับเขาบอกอยากขายให้ได้กำไร 12% กำไรขาดทุนเนี่ยเราเทียบจากต้นทุนนั่นเองเพราะฉะนั้นน้องๆลองดูก่อนครับว่าข้อนี้เราทราบต้นทุนหรือยังนั่นเองครับเนาะว่าเราทราบต้นทุนหรือยัง ข้อนี้เราจะเห็นว่าเรายังไม่ทราบต้นทุนเลยครับเนาะโจทย์บอกราคาขายมานะครับแต่ยังไม่บอกต้นทุนมาและเราอยากทราบตัว ราคาขายครั้งใหม่เราต้องทราบต้นทุนก่อนเพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยเราต้องหาต้นทุนมาก่อนครับเราก็พอจะทราบแล้วว่าอ๋อโจทย์บอกตัว ราคาขายมา เราต้องเอาราคาขายตัวนี้ครับเนาะโจทย์บอกราคาขายมาแล้ว <coughs> นี่คือราคาขายเนาะนี่คือราคาขายครับ นี่คือราคาขายโจทย์บอกราคาขายมาแล้วครับเราจะต้องไปหาต้นทุนนั่นเองครับเนาะเราจะต้องไปหาต้นทุนนั่นเอง นี่ก็คือต้นทุนนะครับเนาะก็คือ ต้นทุนของเรานั่นเอง แล้วเราค่อยไปหาราคาขายใหม่อีกรอบหนึ่งครับเนาะคือโจทย์บอกราคาขายเก่ามา โจทย์บอกราคาขายเก่ามาครับเราต้องเอาราคาขายอันเก่านี่แหละมาหาต้นทุนก่อนแล้วก็มาหาราคาขายใหม่ครับคือเราต้องทำไปทีละขั้นตอนแบบนี้เพราะฉะนั้นเราลองมาดูขั้นตอนแรกกันก่อนครับ ตอนที่1นั่นเองเนาะที่โจทย์บอกราคาขายมาครับแล้วให้เราหาต้นทุนนั่นเองเนาะคือเราจะต้องนึกภาพในหัวอย่างนี้ออกมาก่อนครับแล้วเราถึงจะไปทำได้เนาะโอเคโจทย์บอกมาแล้วครับว่าเราขาดทุน 25% เนาะขาดทุน 25% ครับ แล้วเราอยากรู้ต้นทุนเนี่ยเราจะ หาต้นทุนยังไงอันดับแรกพยายามตีความครับตัวเปอร์เซ็นต์ที่โจทย์ให้มาเนาะขาดทุน 25% ครับความหมายคือต้นทุน 100% ขาดทุน 25% ครับเนาะขาดทุน 25% จากบทก่อนครับที่เราดูไป ต้นทุน 100 ขาดทุน 25 ราคาขายในกรณีที่ขาดทุนต้องเอาต้นทุนลบกับขาดทุนนั่นเองเนาะนี่คือในหัวข้อ EP ที่ 3 นะครับเนาะถ้าเราอยากรู้ราคาขายเนี่ยมีอยู่2อย่างเท่านั้นถ้าขาดทุนครับแสดงว่าราคาขายของเราจะต้องเอา ต้นทุนครับคือ100ลบกับขาดทุนครับคือ 25% แสดงว่าเราขายแค่ 75% เท่านั้นครับเนาะเราขายแค่ 75% เท่านั้นนั่นเอง เนาะนี่คือเรายังไม่ยุ่งเกี่ยวกับกำไร 12% นะครับเพราะนั่นคือขั้นตอนที่2อันนี้เราอยู่แค่ขั้นตอนแรกเราอยากรู้ขาดทุนครับเราทำยังไงดีเราอยากรู้ขาดทุนเราจะเทียบบัญญัติไตรยางศ์นั่นเองครับเนาะเราจะเทียบบัญญัติไตรยางศ์นั่นเองเอาสิ่งที่เราอยากรู้ไว้ทางขวาครับเมื่อกี้เราอยากรู้ราคาทุนครับเราเอาทุนไว้ทางขวา เอาราคาขายไว้ทางซ้ายครับเนาะอันนี้ย้อนกลับไปใน EP ที่1เรื่องของการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ เราอยากรู้อะไรเราเอาไว้ทางขวาครับโจทย์บอกอะไรเราเอาไว้ทางซ้ายเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องเอาทุนไว้ทางขวาครับทั้ง2อันเลย เนาะแล้วก็เอาขายไว้ทางซ้ายครับ จากนั้น โจทย์อยากรู้ขายที่เป็นบาทนะครับเราอยากรู้ขายที่เป็นบาทเราเอาบาทไว้ด้านล่างครับเราเอาบาทไว้ด้านล่างแล้วเราเอาเปอร์เซ็นต์ไว้ด้านบนครับ เราเอาบาทไว้ด้านล่างเนาะ แล้วเราก็เอาเปอร์เซ็นต์ไว้ด้านบนครับคือถ้าเราเขียนแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยแล้วเราร่างภาพออกเนาะที่เหลือเราแค่หยอดตัวเลขของบัญญัติไตรยางศ์ลงไปครับ เราก็หยอดลงไปเลยขายกี่เปอร์เซ็นต์ครับข้อนี้เราตีความไว้แล้วเนาะนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องตีความครับเพราะว่าเราจะเอามาใช้เทียบบัญญัติไตรยางศ์ต่อ ขาย 75% ครับจากต้นทุนเท่าไหร่ครับจากต้นทุน 100% ครับต้นทุนคือ 100% เสมอครับ ต้นทุนคือ 100% เสมอนั่นเอง เนาะขาย 75% จากต้นทุน 100% จากนั้นครับ ถ้าเราขายจริงๆเนาะขายจริงๆอยู่ที่ 7,500 บาทครับขายจริงๆที่ 7,500 บาท เราจะมีต้นทุนเท่าไหร่ก็คือเราต้องเอาขวาบนครับคูณซ้ายล่างเนาะการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับ ขวาบนคือ100คูณซ้ายล่างคือ 7,500 ครับ แล้วหารด้วยบนซ้ายก็คือ 75 นั่นเอง นี่คือการเทียบบัญญัติไตรยางศ์เพื่อหาต้นทุนนะครับ คือเราจะเทียบแบบนี้ตลอดเลย เนาะ <coughs> เราจะเทียบแบบนี้ตลอดเลยครับเพื่อหาต้นทุนนั่นเอง เราทำการคิดเลขครับ เอา 75 ตัด 7,500 ได้ 100 พอดีครับ และ 100 คูณ 100 จะออกมาเป็น 10,000 ครับ แปลว่าข้อนี้ต้นทุนของเราเนี่ยจริงๆแล้วอยู่ที่ 10,000 บาทนั่นเอง เนาะต้นทุนของเราอยู่ที่ 1 บาท นี่คือขั้นตอนแรกครับ จากราคาขายเนาะเราต้องมาหาต้นทุนให้ได้ก่อนผ่านการตีความตัวเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ แล้วก็มาเทียบบัญญัติไตรยางศ์ครับ เนาะถ้าเกิดเราขายแล้วได้กำไร เราก็บวกเข้าไปนั่นเองเนาะถ้าเราขายแล้วได้กำไรนะครับ เราก็บวกเข้าไป แต่ข้อนี้ขายแล้วขาดทุนครับ แสดงว่าเราก็เลยต้องเอามาลบจากต้นทุน ก็เลยเหลือแค่ขาย 75 นั่นเอง คือตอนที่น้องๆคำนวณเสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องคิดในใจแล้วว่าเอ๊ะการที่เราขาดทุนเนี่ยแปลว่าจริงๆแล้วต้นทุนต้องสูงกว่านี้เนาะต้นทุนต้องสูงกว่านี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเนี่ยไปคำนวณแล้วต้นทุน ตัวเลขออกมาแปลกๆ แล้วตัวเลขหรือน้อยกว่าเดิมนะครับแปลว่าเราคิดผิดแล้วเนาะเพราะว่าเราขายขาดทุนนะครับแปลว่าจริงๆแล้วต้นทุนควรสูงกว่านี้ ซึ่งข้อนี้ต้นทุนออกมาเป็น 10,000 น้องๆก็จะเห็นว่าสอดคล้องกับ ตัวราคาตู้เย็นของเรานะครับเนาะก็ถือว่าสอดคล้องนั่นเอง เราจะได้ขั้นตอนแรกมาแล้วครับ ก็คือต้นทุน 10,000 และเราเอาไปหาขั้นตอนที่2ครับเนาะเราก็จะไปหาขั้นตอนที่2ซึ่งขั้นตอนที่2ก็จะง่ายแล้วนั่นเองก็คือเป็นขั้นตอนที่หาจากต้นทุน ไปขายอันใหม่ครับเนาะเราหาจากต้นทุนไปขายอันใหม่ ซึ่งเราลองมาตีความเหมือนเดิมครับ อยากขายให้ได้ กำไร 12% ทุกครั้งที่เราตีความใหม่เนี่ยเราก็ต้องทุกครั้งที่เราไปขั้นตอนใหม่เนี่ยเราก็ต้องตีความใหม่แบบนี้นะครับก็คือต้นทุนเป็น 100% ครับเสมอครับต้นทุน 100% เราเอากำไร 12% ครับแปลว่าข้อนี้ เราอยากได้ราคาขายเนาะอยู่ที่100บวก12นั่นเองครับก็คือ112ครับ112% นั่นเอง คือข้อนี้เนี่ยก็จะกลายเป็นราคาขายของเราต้องอันใหม่นะครับอยู่ที่ 112% นั่นเอง แล้วเราก็ไปเทียบใหม่ครับเราอยากหาราคาขาย เราเอาเปอร์เซ็นต์ขายครับก็คือ 112% เนาะเทียบจากต้นทุนครับก็คือไปคูณกับราคาทุนนั่นเองก็คือ 10,000 ครับข้อนี้เนาะราคาขายกำไรขาดทุนเราเทียบจากต้นทุนนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นคูณกันตรงๆได้เลยครับหรือใครจะลองไปเทียบบัญญัติไตรยางศ์ดูก็ได้เนาะจะได้ผลลัพธ์ที่เท่ากัน 112% ครับเราอยากทำเป็นเศษส่วนเราก็ทำเป็น112ส่วนด้วย100ครับ คูณกับ 10,000 นั่นเอง แล้วเราก็เอา100ครับเอา0ตัด2ตัวครับปึ๊บปึ๊บ เหลือแค่112คูณกับ100เนาะจะเหลือแค่112คูณกับ100ครับ ซึ่งการคูณเลขที่ลงท้ายด้วย00น้องๆสามารถเติม0ลงไปได้เลยครับเนาะเราสามารถเติม0ลงไปได้เลยเพราะฉะนั้นก็จะเป็น112แล้วเราเติม0เข้าไปอีก2ตัวครับก็จะกลายเป็น 11,200 บาทนั่นเองครับเนาะนี่คือเงินที่เรา ต้องขายจริงๆครับเนาะเป็นเงินที่เราขายในครั้งที่2ที่เราจะได้ ตัว กำไรที่ 12% นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะพยายามวาดเป็นลักษณะของ กล่องแบบนี้นะครับเนาะเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นว่าเอ๊ะมีกี่ step เนาะและแต่ละ step เนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างนะครับเนาะข้อนี้ก็ จะเป็นลักษณะประมาณนี้นั่นเองทุกข้อเนี่ยเหมือนกันนะครับคือทุกข้อเนี่ยไม่ว่าโจทย์จะบอกอะไรมาเนี่ยเราพยายามนึกภาพออกมาครับอาจจะไม่ต้องเขียนเป็นกล่องแบบนี้ก็ได้เนาะแต่พยายามนึกภาพแต่ละขั้นตอนออกมาครับว่าแต่ละขั้นตอนเนี่ยต้องทำอะไรบ้างและโจทย์บอกราคาอะไรมาเนาะมันก็จะมีอยู่แค่ไม่กี่อย่างครับมีต้นทุนราคาขายราคาป้ายกำไรขาดทุนเนาะก็จะมีประมาณนี้ก็พยายาม คิดแบบนี้ออกมาครับแล้วก็จากนั้นนึกอะไรไม่ออกเทียบบัญญัติไตรยางศ์ครับลองดูว่าโจทย์ให้ข้อมูลอะไรมานั่นเอง โอเคครับงั้นเดี๋ยวเรา ลองมาดูแบบฝึกหัดที่ครูจะทิ้งท้ายไว้ท้ายบทให้นิดหนึ่งเนาะทิ้งท้ายไว้ท้ายบทให้นิดหนึ่งครับ ก็ลองดูนะครับสำหรับตัวแบบฝึกหัดข้อนี้เนาะเป็นแบบฝึกหัดท้ายบทครับ <coughs> เนาะสำหรับใครที่คำนวณแล้วได้เท่าไหร่ก็สามารถเมนเอาไว้ได้เนาะเพื่อให้ครูเนี่ยเช็คคำตอบนั่นเอง โอเคครับสมมุติครับคราวนี้ <coughs> สมมุติน้องๆนะครับอยากขายของครับน้องๆเนี่ย ขายของครับสมมุติเอาเป็น ขายหนังสือแล้วกันครับเนาะสมมุติเราขายหนังสือครับ ขายหนังสืออยู่ที่ 1,200 บาท ซึ่งราคาขายหนังสือ 1,200 เนี่ย เราครับ เราเป็นราคาเนาะเป็นราคาที่รวมกำไรครับเป็นราคาที่รวมกำไร เป็นราคาที่รวมกำไร 20% เอาไว้ครับเนาะเป็นราคาที่รวมกำไรแล้ว 20% โอเคครับ เป็นราคาที่รวมกำไรแล้ว 20% สมมุติครับสมมุติเนาะถ้าเกิดเราอยากได้กำไรใหม่ครับเราอยากได้ กำไรครับ อยากได้กำไรแค่ 8% ครับเนาะอยากได้กำไรแค่ 8% เราต้องขายที่เท่าไหร่นั่นเองเราต้อง ขายที่กี่บาทครับ เราต้องขายที่กี่บาทเนาะ โอเคครับเนาะเราต้องขายที่กี่บาทนั่นเอง โอเคครับเนาะอันนี้ก็ เป็นแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับ อือฮึ ปุ๊บปุ๊บ โอเคครับเนาะก็ในส่วนของบทตัวประยุกต์ตัวนี้เนาะก็ EP ที่4ของเราก็อาจจะจบลงที่ตรงนี้นะครับเนาะน้องๆก็ใครที่ดูจนถึงคลิปแล้วยังไม่ได้กดSubscribe กดแชร์เนาะก็กดติดตามให้ครูด้วยนิดหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวไว้มาเจอกันต่อในหัวข้อถัดไปเนาะเดี๋ยวเราลองมาดูกันครับว่าหัวข้อถัดไปเนี่ยเป็นหัวข้ออะไรเนาะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ